เคลื่อนตัวตามไป ปรับการก้าว ใส่ใจก่อน สังเกตก่อนแล้วค่อยก้าวเท้า ใส่ใจก่อน สังเกตก่อนแล้วจึงเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก สังเกตตามดูตามรู้ตามใส่ใจ จะก้าวเท้าเวลาใดใส่ใจก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อน สังเกตก่อน ใส่ใจเอาใจใส่ ก้าวเท้าก้าวให้สบาย เคลื่อนกายก็เคลื่อนอย่างสบายสบาย พยายามใส่ใจให้ชัดเจน สังเกต ให้ชัดเจน ตามดูตามรู้ตามสังเกต สังเกต ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ จะก้าวเท้า ก้าวสบายสบาย ก้าวเท้าไปแต่เท้าตัวยังไม่ไป วางเท้าหย่อนหย่อนเบาๆแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกายไปช้าๆก้าวเท้าสั้นๆก้าวเท้ายาว จะปวดเอว ก้าวเท้าสั้นๆก้าวเท้าสบายๆ ใส่ใจ เอาใจใส่ สังเกต ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ สังเกต การก้าวเท้า สังเกตการเคลื่อนกาย ปรับ การก้าว ปรับการเคลื่อน ก้าวเท้า ให้สบายสบาย ใส่ใจเอาใจใส่ ตามดูตามรู้ตามสังเกต จะ ก้าวเท้าเวลาใดให้ใส่ใจก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อน สังเกตก่อน สังเกตให้ชัดเจน ก้าวเท้า ใส่ใจเท้าที่จะก้าวแล้วก้าว เคลื่อนกาย ใส่ใจ ที่บริเวณฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เคลื่อนตัวไปช้าๆเท้าหน้าตึง ใส่ใจเท้าหลัง ก้าวเท้าใหม่ ปรับคอตรงๆไม่ก้มหน้า ก่อนก้าวเท้า ปรับเท้าหลังหย่อนหย่อนเบาๆก่อน ผ่อนคลายเท้าหลัง ทำเท้าหลังให้หย่อนเบาสบาย เมื่อผ่อนคลายเท้าหลังเท้าหลังหย่อนเบาสบาย แล้วเรา ก้าวเท้าในขณะที่ เท้าหลังหย่อนหย่อนเบาๆสังเกต ใส่ใจเท้าข้างหลังที่หย่อนหย่อนเบาๆใส่ใจอยู่แล้วเหวี่ยงเท้าเล่นเล่นก้าวเท้าเล่นเล่น ก้าวเท้าสบายสบาย ผ่อนคลาย ไม่เกร็ง ก้าวเท้าไปแต่เท้าวางเท้าไว้หย่อนหย่อนเบาๆน้ำหนักยังไม่ตามไป กายยังไม่เคลื่อนไป ใส่ใจ ที่ฝ่าเท้ากระทบพื้นก่อน สังเกต ตรงฝ่าเท้าที่กระทบพื้น ใส่ใจตรงฝ่าเท้าที่กระทบพื้น สังเกตใส่ใจเอาใจใส่ ตรงฝ่าเท้าที่กระทบพื้นอยู่ จากนั้น จึงค่อยๆเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก จากเท้าหลังไปเท้าหน้า เคลื่อนกายสบายๆใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกตก่อน แล้วค่อยก้าวเท้า สังเกตก่อนแล้วจึงเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก จะก้าวเท้า จะเคลื่อนกายปรับการก้าวปรับการเคลื่อน ก้าวเท้าก้าวให้สบาย เคลื่อนกายก็เคลื่อนอย่างสบาย ทำคอตรงๆไม่เดินก้มหน้า เปลี่ยนท่าแขน บ่อยๆไม่ จับแขนไว้ท่าใดท่าหนึ่ง นานเกินไป จะทำให้เกิด การเกร็งโดยไม่รู้สึกตัว พยายามจับมือหลวมๆแล้วก็ผ่อนคลายส่วนแขน ไม่เดินก้มหน้าจะทำให้ปวดคอ จับมือแน่นจะเกร็งส่วนแขนแล้วทำให้ปวดไหล่ ก้าวเท้ายาวตอนเคลื่อนกาย จะทำให้ปวดเอว ก้าวเท้าสั้นๆ ก้าวเท้าสบายๆ ใส่ใจก่อน แล้วก้าวเท้า ใส่ใจก่อน แล้วจึงเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก ปรับการก้าวเท้า ปรับการเคลื่อนกาย จะก้าวเท้าเวลาใด สังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดสังเกตก่อนใส่ใจก่อน ตามดูตามรู้ตามสังเกต ตามใส่ใจ ก้าวเท้า ก้าวให้สบาย เคลื่อนกายก็เคลื่อนอย่างสบายสบาย ปรับเท้าหลังหย่อนหย่อน ปรับเท้าหลังเบาๆ สบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าว สังเกตแล้วก้าวเท้า ใส่ใจก่อนเคลื่อน สังเกตแล้วจึงเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก สังเกต ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ จะก้าวเท้าเวลาใดใส่ใจก่อน สังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน ตามดูตามรู้ตามสังเกตไป สังเกต ใส่ใจเอาใจใส่ ในการก้าวเท้าในการเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก ตามดูตามรู้ตามสังเกต พยายามปรับทุกส่วนให้มีการผ่อนคลาย ส่วนมือ ระวัง จับแน่น จะเกร็งส่วนแขนแล้วปวดไหล่ ส่วนขาเวลาเคลื่อนกายผ่อนเท้าหลังหย่อนตามไป ปรับเท้าหลังหย่อนหย่อนก้าวเท้าไปวางเล่นเล่นสบายสบาย ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัวไปช้าๆ พอเท้าหน้าตึง สังเกต เท้าข้างหลัง แล้วเราก้าวเท้าใหม่ ก้าวเท้าเสร็จสังเกตตรงฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัวไปช้าๆ ก้าวเท้าเล่นเล่นเคลื่อนกายเล่นเล่น ก้าวเท้า สบายสบาย เคลื่อนกายสบายสบาย ก้าวเท้าให้ผ่อนคลาย เคลื่อนกายให้ผ่อนคลาย ใส่ใจก่อน สังเกตก่อน จะก้าวเท้าเวลาใด ใส่ใจเท้าข้างหลังให้ชัดเจน สังเกตชัดเจนแล้วจึงก้าวเท้าเหวี่ยงเท้าเล่นเล่น เหวี่ยงเท้าเล่นเล่นก้าวเท้าสบายสบาย เท้ากระทบพื้นใส่ใจตรงฝ่าเท้า แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัวไปช้าๆ เท้าหน้าตึงนิดๆ สังเกตเท้าหลัง ก้าวเท้าใหม่ ใส่ใจก่อนก้าว เท้า กระทบพื้นใส่ใจก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน ปรับการก้าว ปรับการเคลื่อน ก้าวเท้าให้สบาย ก่อนก้าวเท้า ปรับเท้าหลังหย่อนหย่อนเบาๆ พอเท้าหลังหย่อนเบาแล้วค่อยก้าวเท้า พยายามก้าวเท้าให้สบาย เหวี่ยงเท้าเล่นเล่น ปรับเท้าหย่อนหย่อนเหวี่ยงเท้าเล่นเล่น แล้วก็ไม่ก้าวเท้ายาวเกินไป ก้าวเท้ายาวจะเคลื่อนตัวยาก พยายามไม่วางเท้าชิด วางเท้าชิด จะทรงตัวลำบาก ให้ ก้าวเท้าสั้นๆ ก่อนก้าวเท้าปรับเท้าที่จะก้าวให้หย่อนหย่อนเบาๆ สบายสบาย พอเท้าหย่อนเบาสบาย เราใส่ใจ เท้าที่หย่อนเบาสบายแล้วเหวี่ยงเท้าไปเล่นๆ ก่อนเหวี่ยงเท้าสังเกตก่อนใส่ใจก่อน ใส่ใจก่อนแล้วก้าวเท้า ใส่ใจก่อนแล้วเคลื่อนกาย สังเกต แล้วก้าวเท้า สังเกตแล้วเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก ใส่ใจเอาใจใส่ ตามดูตามรู้ตามสังเกต จะก้าวเท้าเวลาใดใส่ใจก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดให้ใส่ใจก่อน สังเกตก่อน ตามดูตามรู้ตามสังเกต ตามใส่ใจไป สังเกต ให้ชัดเจนใส่ใจให้ชัดเจน จะก้าวเท้าเวลาใดสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใด สังเกตก่อน สังเกต ใส่ใจเอาใจใส่ ปรับเท้าที่จะก้าวให้หย่อนเบาสบายก่อน ปรับเท้าหลังหย่อนหย่อนเบาๆสบายสบายพอเห็นเท้าหลังหย่อนเบาสบายแล้วเหวี่ยงเท้าเล่นเล่น ก้าวเท้าไปแต่เท้าวางเท้าหย่อนหย่อนเบาๆตัวยังไม่เคลื่อนตามน้ำหนักยังไม่ไป ให้น้ำหนักอยู่ข้างหลังก่อน ตัวยังไม่เคลื่อน พอวางเท้าหย่อนหย่อนเบาๆสักครู่หนึ่งแล้วจึงใส่ใจฝ่าเท้าต่อจากนั้นจึงเริ่มเคลื่อนกาย เคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก เคลื่อนกายไปช้าๆขณะเคลื่อนกายไปช้าๆเรา จะเห็นกายเคลื่อนเห็นเท้าหนักเห็นกายเคลื่อนเห็นเท้าหนัก ใส่ใจเอาใจใส่ สังเกต ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ ปรับการก้าวเท้าก้าวให้สบายสบาย ปรับการเคลื่อนกายเคลื่อนอย่างสบายสบาย ใส่ใจก่อน สังเกตก่อน ตามดูตามรู้ตามสังเกต ตามใส่ใจ จะก้าวเท้าเวลาใด ให้ใส่ใจ จะเคลื่อนกายเวลาใดก็ใส่ใจ สังเกตให้ชัดเจนใส่ใจให้ชัดเจน ตามดูตามรู้ตามใส่ใจให้ชัดเจน ปรับการก้าวเท้าก้าวอย่างสบายสบาย ปรับการเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก จะก้าวเท้าเวลาใดก็ใส่ใจก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดสังเกตก่อน ตามดูตามรู้ตามใส่ใจไป เอาใจใส่สังเกต สังเกตเท้าที่จะก้าวก่อนแล้วค่อยก้าวเท้า สังเกตร่างกายก่อนแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัวไป ช้าๆ เท้าหน้าตึงนิดๆใส่ใจเท้าหลัง สังเกตเท้าหลัง แล้วก้าวเท้าใหม่ ก้าวเท้าเสร็จ สังเกตตรงฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนตัวไปช้าๆเคลื่อนตัวไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย ใส่ใจเอาใจใส่ ตามดูตามรู้ตามสังเกตไป ปรับการก้าวเท้าก้าว เท้าหย่อนหย่อนเบาๆปรับเท้าหย่อนหย่อนเบาๆแล้วก้าวเท้า ปรับ กายของเรานั้นเนี่ยให้ ผ่อนคลายไม่เกร็ง ส่วนใดส่วนหนึ่ง เราพยายามอย่าเกร็งนะ เกร็งเป็นตัวปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นแก่ตัวเราเกิดจากการเกร็ง เรา สังเกต ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ ปรับ การก้าว ปรับการเคลื่อน มันใส่ใจเอาใจใส่ จะ ก้าวเท้าเวลาใดก็ใส่ใจก่อน จะเคลื่อนกาย เวลาใดสังเกตก่อน สังเกตที่ตรงไหนใส่ใจตรงไหนจะก้าวเท้าใส่ใจเท้าหลังก่อน สังเกตเท้าหลังก่อนแล้วเหวี่ยงเท้าเล่นเล่นจะเห็นเท้าก้าวไปทั้งหมดเมื่อเราใส่ใจก่อน ก้าวเท้าไปกระทบพื้น วางเท้าหย่อนหย่อนเบาๆ ไม่เคลื่อนกายตาม เรา วางเท้าหย่อนหย่อนเบาๆสักครู่หนึ่ง ต่อจากนั้น จึงค่อยๆเคลื่อนตัวไป ช้าๆ เคลื่อนตัวไป ทีละน้อย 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 ใส่ใจเอาใจใส่ สังเกต ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ ปรับการก้าวเท้าก้าวอย่างสบายสบาย ปรับการเคลื่อนกายเคลื่อนกายไปช้าๆ เท้าหน้า ของเราตึง เราจึงไปใส่ใจเท้าหลังสังเกตเท้าหลัง สังเกตเท้าหลังจะเห็นเท้าหลังหย่อนหย่อน เห็นเท้าหลังเบาๆ แล้วก็เกิดความรู้สึกสบายสบาย พอมองเห็นเท้าหลัง หย่อนเบาสบาย เราก้าวเท้าในขณะที่เท้าหลังหย่อนเบาสบาย เราใส่ใจไว้ก่อน สังเกตไว้ก่อน ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ จะก้าวเท้าเวลาใด ให้ ใส่ใจเอาใจใส่ ให้สังเกต ตามดูตามรู้ ไปให้ทัน สังเกตให้ทัน มัน ใส่ใจเอาใจใส่อยู่ ตามดูตามรู้อยู่ สังเกตอยู่ แล้วก็ปรับ ปรับเท้าให้หย่อนเบาสบาย ลองสังเกตตัวเองไปด้วยว่ามันเกร็งตรงไหนบ้างนะ เกร็งนั้น ผิดวิธี ผ่อนคลายถูกวิธีนะ <coughs> ถ้าเกร็งส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นเรากำลังทำผิดวิธีอยู่ ก้าวเท้าก้าวสั้นๆผ่อนคลายเท้าก่อนเหวี่ยงเท้าเล่นๆวางหย่อนๆเบาๆพอวางหย่อนๆเบาๆสังเกตตรงฝ่าเท้าให้ชัดเจน พอชัดเจนแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัวไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย เคลื่อนตัวไปนานๆใส่ใจ เอาใจใส่ไว้ จะก้าวเท้าเวลาใด สังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อน สังเกต ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ สังเกต การก้าวเท้าก้าวอย่างสบายสบาย สังเกต ตอนเคลื่อนกายเคลื่อนไปช้าๆเราสังเกตอยู่ใส่ใจอยู่แล้วก้าวเท้าเนี่ย เราจะมองเห็น เท้าที่ก้าวไป มองเห็นเท้าไปกระทบพื้นใหม่ ใส่ใจตรงฝ่าเท้าสังเกตที่บริเวณฝ่าเท้า ใส่ใจตรงฝ่าเท้าสังเกตตรงฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัวไปช้าๆตอนเคลื่อนกายเราผ่อนคลายเท้าหลังตามไปด้วย หย่อนเท้าหลังตามไป ถ้าก้าวเท้ายาวตอนเคลื่อนกายเท้าหลังจะไม่หย่อน ก้าวเท้าสั้นเท้าหลังจะหย่อนผ่อนคลาย ถ้าหย่อนผ่อนคลายก็จะเกิดความรู้สึกสบายสบาย ก็ให้ สังเกตนะใส่ใจให้ชัดเจน พยายามเดินไปก่อนนะเดินไปเรื่อยๆเดินไป จนสุดแถวแล้วจึงค่อยกลับนะ สังเกตตามดูตามรู้ตามใส่ใจไป ก้าวสั้นๆก้าวสบายๆสังเกตก่อนแล้วค่อยก้าวเท้า สังเกตก่อนแล้วจึงค่อยเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก จะก้าวเท้าเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน ตามดูตามรู้ตามสังเกต ตามใส่ใจ ปรับการก้าวเท้าก้าวอย่างสบายสบาย ปรับการเคลื่อนกายเคลื่อนไปช้าช้า สังเกตตามดูตามรู้ตามใส่ใจ ในการก้าวเท้าในการเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนักให้เรา ใส่ใจเอาใจใส่ ตามดูตามรู้ ให้ชัดเจนสังเกตให้ชัดเจน จะก้าวเท้าจะเคลื่อนกาย ใส่ใจให้ชัดเจนสังเกตให้ชัดเจน ปรับการก้าว ปรับการเคลื่อน ก้าวให้สบายเคลื่อนให้สบาย เพียงแต่ใส่ใจเอาใจใส่อยู่ ตามดูตามรู้อยู่ สังเกตอยู่ สังเกตให้ชัดเจน ใส่ใจให้ชัดเจนเมื่อเรา ใส่ใจอยู่แล้วก้าวเท้าเราจะเห็นเท้านั้นก้าวไป แล้วก็ก้าวเท้าไปวางหย่อนหย่อนเบาๆอย่าปล่อยน้ำหนักตามไปทันที พอเท้าของเราหย่อนเบาสบาย แล้ว ใส่ใจตรงฝ่าเท้า จากนั้นจึงเริ่มเคลื่อนตัว ถ่ายเทน้ำหนักจากเท้าหลัง ไปเท้าหน้า ก็จะเห็นบริเวณฝ่าเท้าข้างหน้าหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเท้าข้างหน้าหนักๆตึงๆพอไปเห็นเท้าหน้าหนักๆตึงๆเรา ใส่ใจเอาใจใส่ ตามดูตามรู้ตามสังเกต ให้ ทัน ใส่ใจให้ทันสังเกตให้ทัน ตามดูตามรู้ ตามใส่ใจไป ก้าวเท้าเล่นเล่น เหวี่ยงเท้าไปวางไว้หย่อนหย่อนเบาๆก่อนก้าวเท้าปรับเท้าหลังหย่อนหย่อนเบาๆพอปรับเท้าหลังหย่อนหย่อนเบาๆแล้ว เราก้าวเท้าในขณะที่เท้าหลังหย่อนเบา ก้าวเท้าเสร็จเท้าก็ไปกระทบพื้น เราใส่ใจตรงฝ่าเท้า สังเกตที่ตรงฝ่าเท้า จากนั้นจึงค่อยๆเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก ปรับการก้าว ปรับการเคลื่อน ก้าวเท้า ก้าวไปวางหย่อนหย่อนเบาๆ เคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก เคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนักไปช้าๆ มองเห็นเท้าหน้า ค่อยๆหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น